เราจะมารีวิวทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ จากอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ ถึงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ระยะทางรวมๆก็ประมาณ 90 กว่ากิโลเมตรเลยนะครับ ที่เราจะอยู่บนเขาน้ำหนาวกันนะครับ โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้เราจะอยู่บนถนน2เลนแล้วนะครับ ระยะทางก็ 74 โลนะครับหล่มสัก จะเป็นถนน2เลนนะครับ จนถึงอำเภอหล่มสักเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปกันที่อำเภอนาแห้วนะครับ จังหวัดเลยนะครับ เราจะไปบ้านแสงพากันนะครับ เราจะไปชมความงดงามของที่นั่นกันนะครับทริปนี้นะครับ ก็ติดตามรับชมไปได้เรื่อยๆเลยนะครับหลังจากที่เราเดินทางกันมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่เขตจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม นี่นะครับป้ายต้อนรับนะครับ อยู่ข้างบนเขานี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ขนาดขับรถประมาณ 5 โมงเที่ยงนะครับ อากาศเย็นมากเลยนะครับถนนทางหลวงหมายเลข 12 นี้นะครับ เริ่มต้นจากจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ปลายทางที่ด่านพรมแดนแม่สอดนะครับ จังหวัดตาก ความยาวของถนนเส้นนี้ก็ 700 กว่านะครับ เท่าที่เคยอ่านมานะครับ ก็จะผ่านตั้งแต่มุกดาหารนะครับ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ขอนแก่น ชัยภูมิเพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัย ตากนะครับ ก็สิ้นสุดที่อำเภอแม่สอดนะครับ เส้นทางตลอดสายก็ส่วนใหญ่จะเป็นเขาซะค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นทางคดเคี้ยวลาดชันนะครับ ช่วงน้ำหนาวนะครับ ช่วงเขาค้อแล้วก็ช่วงดอยลวกดอยคานะครับ ดอยมูเซอร์ ก่อนที่จะเข้าแม่สอดนะครับ ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันแล้วนะครับผมเราก็มาพักเครื่อง เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเดินทางต่อกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็หลายๆคนนะครับแวะมาพัก เครื่องยนต์นะครับ บางทีก็ไปนั่งตรงศาลาตรงด้านนู้นนะครับกินข้าวนะครับ ก็ มี รถทัวร์รถบัสนะครับมาจอดพักด้วยนะครับอย่างตรงนี้นะครับขอนแก่นเชียงใหม่ก็มาจอดพักเครื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นทางเขาลาดชันนะครับ ความร้อนก็สะสมค่อนข้างสูงนะครับสำหรับรถบรรทุกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันที่ จุดชมวิวเขาปากช่องนะครับ เขตอำเภอหล่มสักกันเลยนะครับ ไปเลยจ้า เส้นทางนี้นะครับ จะบอกว่า มันเป็นภูเขาจริงๆเลยนะครับ 70-80 โลนี่เขาล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีทางลาบเลยนะครับ ยิ่งช่วงก่อนสะพานห้วยตองนี่โอ้โห ไม่ต้องสืบนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะครับเส้นนี้ ยังไงเพื่อนๆผ่านมาก็ขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่กันที่ แถวแถวบ้านผาแดงนะครับ เขตอำเภอหล่มสักนะครับ แต่ก็ยังอยู่บนเขาเหมือนเดิมนะครับ จนกว่าจะลง ไปที่อำเภอหล่มสักนะครับถึงจะไม่มีเขานะครับ อากาศก็ยังเย็นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ก็ แดดก็แรงนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรครับเพราะว่ามันหนาวนะครับ นั้นเรื่องความร้อนหายห่วงไปเลยนะครับ สำหรับทริปของเราในวันนี้นะครับ ความเร็วนะครับที่เราใช้วิ่งทริปกันนะครับของชิวชิวไบเกอร์นี้ก็จะใช้ความเร็วประมาณ 85 ถึง 95 นะครับไม่เกิน 100 นะครับเพราะว่าเราเป็นรถเล็กนะครับ อาศัยวิ่งทางยาวๆโอ้โหนี่ครับทิวเขานะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันที่จุดชมวิวเลยนะครับ ต้องบอกว่า ถนนเส้นนี้สวยจริงๆครับ วิวสวย ช่วงเขาค้อนี่ยิ่งสวยนะครับเพราะว่า4เลน สถานที่ท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆผ่านมากลางคืนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ แสงไฟรถเราช่วยได้นะครับ สังเกตได้ว่าสองข้างทางนะครับจะเห็นศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คิดดูนะครับ ว่าเส้นทางนี้อันตรายแค่ไหนนะครับ ก็อยากเน้นย้ำนะครับขับขี่กันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะถึงที่จอดกินข้าวกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิว ตรงจุดชมวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับเราถึงจุดชมวิวเขาปากช่องแล้วนะครับ ของอำเภอหล่มสักนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับเราก็มาจอดสั่งข้าวกินนะครับเพราะว่าเป็นเวลาเกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ติดถนนเลยนะครับ ก็มีของฝากนะครับมี อาหารพื้นบ้านนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมวิวทางด้านหลังกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับนี่นู่นนะครับที่เราผ่านมานู่นไกลๆนู่นเลยนะครับ ผ่าเขาลูกนี้นะครับผมขับประมาณ3ชั่วโมงนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนอาจจะขับเร็วกว่านั้นก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ จุดชมวิวเขาปากช่อง หล่มสักเพชรบูรณ์ครับผม ที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ เราก็จะลัดเลาะแนวตามแนวชายเขาไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังลงเขานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ฝั่งภาคอีสานนะครับ ข้างหน้าที่จะลงเขาไปก็เป็นสะพานห้วยตองนะครับ ก็จะเป็น สะพานเชื่อมภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ อยู่ตรงข้างหน้าเราที่จะถึงแล้วนะครับ ลงเขา เนี่ยมันเป็นทางลงเขานะครับเนี่ย รถก็จะ ส่งความเร็วลงมานะครับ แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุตรงเนี่ยแหละ ตรงสะพาน ที่ว่าเนี่ยครับ เนี่ยบางทีไม่เบรกกันมาเลยครับ ปล่อยไหลส่ง พอไหลส่งไปมันก็ เกิดอุบัติเหตุไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ขับรถทำตามกฎจราจรด้วยนะครับ นี่นะครับสะพานห้วยตองนะครับ หรือว่าสะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ สะพานเชื่อมภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ พอเราข้ามสะพานนี้ไปเราก็จะเป็นภาคเหนือแล้วนะครับ ผมเคยมาถ่ายรูปอยู่นะครับ ตรงนี้ แต่วันนี้เราไม่ได้แวะนะครับ เราต้องไปอีกไกลนะครับ ขับกลางคืนก็ถ้าไม่มีรถสวนก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้มีไฟส่องสว่างให้อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ผมไม่ผ่านแล้วครับ เพราะผมกลัว นี่ก็จะเป็นทางลงเขามาเรื่อยๆเลยนะครับ ลงไปถึงอำเภอหล่มสักเลยนะครับ ไม่มีขึ้นเขาแล้ว แต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับ มันก็ยังมี โค้งนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหน้าเรานะครับก็คือ เขาค้อนะครับผม เขาค้อเพชรบูรณ์ครับ ส่วน เยื้องขวามือของเรานี่นะครับ เป็นภูทับเบิกนะครับ นู่นนะครับ ยอดภูนะครับ ถ้ามองในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ นั่นแหละครับภูทับเบิกนะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้ก็เป็น เขาค้อนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกัน EP ต่อไปนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับชิวชิวไบเกอร์นะครับจากอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิครับผม